ห้องส้วมเราก็จะสามารถมองเห็นข้างนอกนะ ตัวเตียงคือแบบนุ่มดีมาก ฮัลโหล อยู่กับพลอย พี เอส The Journey นะคะ วันนี้พลอยมีโอกาสได้มาพักที่ Novotel ค่ะ ที่ศรีราชานะคะ ก็เลยถือโอกาสรีวิวโรงแรมให้ทุกคนดูเลย แล้วกันจริงๆมาพักแบบหลายวีคแล้วนะ ก็ไม่ได้มีโอกาสมาถ่าย แล้วก็ทำรีวิวสักที รอบนี้ก็เลยอ่ะ รีวิวให้ดูเลยละกันค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการเสียบคีย์การ์ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี control ของตัวแอร์เนอะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบทำความสะอาดไม่ให้รบกวน อันนี้ก็จะเป็นไฟห้องนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์รีดผ้า แล้วก็มีพวกไฟฉายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เสื้อคงเสื้อคลุมนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไม้แขวนเสื้อเนอะ แล้วก็มีลิ้นชักนะคะ มีอยู่สามอัน อันแรกก็แน่นอนค่ะ จะเป็นตู้เซฟค่ะ ส่วนอันที่สองนั้น อึบ ชึ่ง โอ้ย ดึงไม่ออก ก็จะเป็นไดร์เป่าผมค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นถุงที่เอาไว้ใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรซักผ้านะคะ เป็น laundry bag ค่ะ ลืมบอกไปว่าเขามี slipper ให้ในห้องด้วยนะคะ สองคู่ค่ะ โซนห้องน้ำนะคะ เขาจะแยกเป็นสองส่วนค่ะ นี่ส่วนแรกนะคะ ก็คือจะเป็น ห้องส้วมค่ะ แยกโซนกันเลยนะ เวลาเข้ามานะคะ ก็คือห้องส้วมเราก็จะสามารถมองเห็นข้างนอกนะ แต่คนข้างนอกจะมองไม่เห็นเรานะคะ เช่นเดียวกับห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะ เป็น rain shower ค่ะ แล้วก็ shower ธรรมดานะคะ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่นะคะ สะดวกสบายน้ำอุ่นดีมาก ด้านนี้เราก็จะสามารถ มองเห็นที่นอนเช่นกัน แต่ว่าคนที่มองจากข้างนอกก็จะไม่ค่อยเห็นเรานะ เวลาอาบน้ำนะคะ อ่ะ ออกมานะคะ อันนี้เป็นประตูนะ ก็คือสามารถปิดได้นะคะ นี่ แต่ว่า พอมันปิดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นโซนห้องน้ำแบบนี้ถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วตรงนี้ สามารถเปิดออกได้ นี่ <laughs> แบบนี้เลย ก็คือเวลาล้างมือล้างไม้เราก็จะสามารถเห็นเตียงได้นะคะ ส่วนซิงค์น้ำนะคะ เขาก็จะมีแก้วให้สองแก้ว วันนี้พลอยใส่ยาสีฟันแปรงสีฟันไปแล้วนะคะ แล้วก็มีสบู่ก้อนให้หนึ่งค่ะ มีหมวกอาบน้ำเนาะ แล้วก็เป็น shower gel กับแชมพูค่ะ ด้านนี้เป็นทิชชู่ ตรงนี้เอาไว้เสียบ เขาเรียกอะไรอะที่โกนหนวดเนาะ ใต้ซิงค์น้ำนะคะ ก็จะเป็นพวกผ้าขนหนูต่างๆค่ะ ก็จะมีผ้าผืนใหญ่สองผืนเนาะ แล้วก็พวกผ้าเช็ดผม ผ้าเช็ดหน้าอีกอย่างละสองผืนค่ะ มี เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีถังขยะค่ะ เดินถัดจากห้องน้ำมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ ตัวเตียงคือแบบนุ่มดีมาก ผ้าห่มดีมาก แล้วหมอนคือแบบให้มาสี่ใบจุกๆ นิ่มนุ่มสบายมากเลย หัวเตียงนะคะก็จะมีไฟเอาไว้อ่านหนังสือนะ ก็ปรับลงมาได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างนี้ค่ะก็จะมีเป็นนาฬิกาเนาะ แล้วก็มีปลั๊กนะคะ มี ยู เอส บี ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นพวก master เป็นไฟนะคะ แล้วก็ night light อย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนู้นนะจะเป็นโซฟาค่ะ ตอนเช้าก็สามารถแบบนั่งชมวิวทิวทัศน์ริมทะเลได้ ส่วนตอนนี้นั้นก็คือจะแบบ อ่ะ ก็จะประมาณนี้มืดๆหน่อย <laughs> ไม่หน่อยแหละ มืดตื้อเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นไฟวิบวับเล็กน้อยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ถัดจากโซฟามา ก็จะเป็นนี่เลย โต๊ะทำงาน พร้อมไฟนะ นี่ตัวไฟเขาก็จะมีแบบ wireless charge ให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นไฟแบบนี้นะคะ ไฟนั่งทำงานเนี่ยแหละตามปกติ มีปลั๊ก มี ยู เอส บี ให้ชาร์จ เรียบร้อยเลยค่ะมุมนี้ แล้วที่สำคัญคือนี่ค่ะ ทีวี <laughs> ทีวีจอใหญ่ยักษ์นะ เทียบกับเตียงก็คือแบบดูได้สะใจมาก สำหรับ complimentary นะคะ ก็จะมีชาค่ะ มีกาแฟ มีอะไร มีกาต้มน้ำ อะไรให้เสร็จสรรพ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นช่องเก็บของเนอะ แล้วก็จะมีตู้เย็นจริงๆ ตู้เย็นน่ะ <laughs> มันจะไม่มีน้ำอยู่นะคะ อันนี้พออยู่มาหลายวันแล้วนะคะ ก็จะเก็บสะสมน้ำไว้นิดนึง เขาจะให้น้ำนะ วันละสองขวดค่ะ ก็จะเป็นคริสตัลแบบขวดแก้วนะคะ แล้วก็มีแก้วใส่น้ำ แก้วใส่วิสกี้อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ชึบ โอ้โห ฝั่งนี้เป็นซีวิวนะคะ นี่มองไปเห็นถึงนู่นเลยแหลมฉบัง แล้วก็เกาะลอยค่ะ วิวดีมาก ตอนเช้าๆคือแบบ โอ้โห สดชื่นมากเลยอะ ชอบชอบ แล้วเขาก็มีแบบให้เดินไปตรงริมทะเลได้ด้วยนะ อันนี้เป็นสะพานของ Novotel เลยนะคะ ก็เชื่อมกันเนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะพาไปเดินบนสะพานนะ จริงๆแล้วฝั่งนี้ตอนเย็นนะ จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตกค่ะ แต่ว่าพลอยเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเห็นพระอาทิตย์ตกในฝั่งซีวิวเลยนะ เพราะว่ากลับมาทีไรก็คือมืดทุกวันเลยค่ะ มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกสักทีเลยล่ะค่ะ ก่อนไปกินข้าวจะมาบอกว่าไดร์เป่าผมฟิลิปตัวนี้แรงดีมากเลยค่ะ ที่เขาให้มาในห้อง เป่าแป๊บเดียวแห้งแล้ว ก็คือลงมาที่จอดรถทุกคนประมาณ เจ็ดโมง ใดๆคือไม่เปิดไฟจ้า มืดตึ๊บ พามาชมวิวยามเช้านะคะ ตอนนี้ เจ็ดโมงเช้า อากาศดีมากเลย เดี๋ยวจะเดินไปตรงท่าเรือซะหน่อยค่ะ โอ้นกตัวเบ้อเร่อเลย ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ดูสิ โอ้นกเต็มเลยค่ะ วิวดีมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลองเดินไปตรงนู้นสักหน่อยดีกว่า ตอนเช้าๆกำลังเงียบๆเลยค่ะทุกคน ฝั่งนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ ตัวโรงแรมอยู่ฝั่งนู้นจ้า
ชมวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูไลน์อาหารเช้าของที่นี่กันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีอะไรให้เราทานบ้าง มื้อเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ ก็จะมีพวกไส้กรอกแฮม แล้วก็มีพวกกับข้าวไทยกับข้าวจีนต่างๆนะคะ รวมถึงก็มีซูชิแบบเล็กๆด้วยเนาะ ส่วนมุมนี้เป็นมุมโปรดของพลอยค่ะ เป็นโซนขนมปังน่ากินทุกอย่างเลย โรงแรม Novotel Marina Sriracha อีกหนึ่งที่พักที่พลอยประทับใจค่ะ อาหารอร่อยที่พักดีเตียงนุ่มหมอนนุ่มมากจนอยากจะเอากลับบ้านเลยละค่ะ ใครอยากมาพักแถวศรีราชาชลบุรีก็แนะนำเลยนะคะ เรทราคานะใน Agoda ก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อคืนค่ะ ที่สำคัญคือโลเคชั่นดีมากค่ะ ด้านหน้าโรงแรมนะมีร้านอาหารเพียบเลยนะตอนกลางคืน แล้วที่สำคัญมีร้านอาหารอิตาเลียนที่พลอยจะแนะนำกันในคลิปหน้าด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ